ก็จะให้ดูกันชัดๆครับสำหรับกิ้งกือสีชมพูที่หุบป่าตาด นี่ฮะ มันขยับได้นะครับไม่ใช่ขยับไม่ได้ เนี่ยมันก็เคลื่อนที่ของมันไปเรื่อยๆนี่คือกิ้งกือสีชมพู
ออกไปไหนสิ ครับกิ้งกือสีชมพูนะครับ
ที่หุบป่าตาดครับเนี่ยฮะตัวเล็ก มันก็เคลื่อนไปเคลื่อนมาถ้าดูตาเปล่าบางทีก็ไม่เห็น เขาก็อยู่ของเขาตามธรรมชาตินะครับ
กิ้งกือสีชมพู
เขาบอกว่าพบแห่งเดียวในประเทศไทยพบแห่งเดียวในโลก ก็นี่อีกกลุ่มหนึ่งครับ จะให้ดูนี่อีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้ทำไมหาไม่เจอ กล้องหาไม่เจอครับกล้องหาไม่เจอ นี่อ่ะ กลุ่มเป็นก้อนเลย
ต้องถ่ายพาโลมาเนี่ย ถ่ายมันดิ้นได้นี่อันนี้
ก็ ดูนะครับมันดิ้นดอบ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 
เอาอะไรวะ นี่คือตัวไฮไลท์ของเขาเนาะ เอาให้พอ
อะไรมีตัวสีขาวด้วยมันลอกคราบเหรอ
มันมาตอนไหนอ่ะ สีขาวจะใช่ได้ไงอ่ะ
สีขาวคือไข่มันนี่ ใช่อะสีขาวคือไข่อะ
เดี๋ยวดูต้นนี้กันดูป่ะ
สีขาวคือไข่เขาครับ เนี่ยเขาก็เคลื่อนที่อยู่ ไม่ใช่ว่ามันเคลื่อนที่
สัตว์โลกล้านปีเนาะ ต้นนี้มีนะ นี่ล่ะเยอะนี่คืออะไร มันชมพูเลยไงเขาเหยียบมันนะ ครับกิ้งกือชมพู
อ๋อเหรอ
เจอจนได้ครับ
อ๋อหายากเหรอคะ
หายากนี่หนึ่งเดียวในโลกครับแต่มีตัวไรตัวไรเลยครับตัวน้อยต้องซูมกล้อง
อ๋อต้องซูม
เราก็เดินหาจะเป็นจะตาย
อันนี้ลูกเขานะครับ อันนี้ลูกของแม่เขาประมาณเซนหนึ่ง อันนี้ลูกของเขา
อะไรนะใช่อะไรนะกิ้งกือกิ้ง
มังกรชมพูนะครับ ตัวนี้แหละครับ
อ๋อ อ๋อเขาซูมใช่ไหมขออนุญาตแอบมอง
ผมซูมดู
ดูนะครับดู
อ๋อ
ดูครับดู เดินหาดูยาก
เราไม่ค่อยรู้อะเนาะ <laughs> เดินผ่านเลยไม่รู้
โดนผ่านครับผมก็ผ่านไปแล้ว ได้สักคลิปหนึ่ง คลิปของมันโดยตรง นี่ออกเลยไหม คลิปนี้ สวัสดีครับอันนี้คือตัวกิ้งกือ